ฮัลโหล
เออได้ยินได้ยิน
โอเคครับคุณนี่ผมจะมาพาคุณไปหาคัสตาร์ดคุณพร้อมยังครับ
พร้อมครับ
ตามผมมาได้เลยครับ โอเค อยู่นี่เองครับเนี่ย
เก็บไปแล้ว
เอาไอ้ฮะ
มันไม่หนีมึงอ่ะ
อ๋อก็ตามมาครับ นี่ครับคุณเก็บยังครับ เนี่ยครับโพกูตายโพกูตายเนี่ย
เก็บแล้ว ตัวเหี้ย
โพกูแดงกู
โดนผีซะจริง
กลายเป็นผีอีกแล้วไปจะ ตามมาเลยครับนี่ครับนี่ครับไอ้เป็ด
อ๋อ เอา
ได้ยัง
ไปทำยังไงวะ
ต่อไปข้อหาต่อไปนะครับ
เหลือคัตตาร์ดอีกเป็ดออน
ของคิงเหลือแปดออนมั้ง
ใช่
ต่อไปข้อ
มึงครบแล้วเหรอ
พับบีเฮา
อ๋อบ้านหนึ่งเขาที่แบบเอ้ย
ทิงกี้วิงกี้ดีฟซีฟจะละ
เหี้ยนี่ยังเบียวอีกอะ
คือจับไม่อยู่ในเพลงเพลง
มึงห่านมีเอ้ยถูกหัวใครวะน่ะ
โอ้
อ้อ
เนี่ยเต็ม
หัว
เต็ม เต็ม เนี่ย หันยังได้ยัง
อ๋อรู้ข้ามเลยนะอันนี้ละ
ดีฟซี
เออ
ดี และไอ้เหี้ยนี่มันจากเหนือเนี่ยมันตายตอนกูดเอนดิ้งมันจะกันเนี่ย มึงโดนการเดียนปาดเจ้ คิงอยู่นี่ได้
ไม่รู้
มันเป็นหัวหน้าไอ้นี่
โดนเหยียบเลย
นี่คิงเอาตามมาต่อ ให้ปลาคิงไปทะเล
ผมรู้เรื่องผมรู้เรื่องอ่านที่แก
แม่เหมือนต้นฉบับเลยฮะเจ้าของเกมกลัวลิขสิทธิ์ตัวเก่า เอ้ย อันว่าไอ้ยัง โอเคฮัตกะ
เอาไปเสีย
คาสตาร์ด ไปยัง
มันกูได้ยินมึงว่าผักผักกาดเยอะ
อันนี้ก็ไอ้บอสอะไอ้บอสอะไอ้บอสหุ่นยนต์ที่หาบอกอะ
อ๋อ
ที่
อ๋อนี่คือหัวมันใช่ไหม
เออหัวมันแต่มันมาตอนช่วงเกือบสู้กับโคอะ
อ๋อ
แต่ตอนแรกมันมาบุกตัวปะ
เออ ยิงตายเลยด้วย
ตอนแรกมันมาโดนควบคุมนะ ตอนมาโดนควบคุมคิงมาสู้กับไอ้ไอ้ยักษ์ใหญ่กล้ามตัว
เพราะ
ไอ้ทิกกี้มังกี้อะ แล้วตอน
ภูเขานี่ขึ้นได้ไหมเนี่ย
ได้กะ
เมื่อวานนะเมื่อวานอยู่บนนั้นเหมือนบ้าน
บ้านบ้านเฮ้ยให้มาคืนงูมันมีบ้าน
ผู้หาแนวผู้เหมือนเห็ดอ่ะ
เห็ดไอ้ไอ้เห็ดเห็ดเห็ด
แล้วมันเป็น
เห็ดเห็ดเห็ดฮะตกฮะตกเห็ดเห็ดฮะทะไหล
โอ้ไหลไหลอะอะไรอะคิดอะไรอย่างเนี้ย
โอ้อ๋ออ๋อ
อ๋อพอประกอบฉากเหรอ
เออ จริงมันมีเนื้อเรื่องมันมีต่อนะให้ป้าคิงต่อก่อน รอเก็บนี่ก่อน เก็บอีกสักอันหนึ่งก่อนแหมอันหนึ่งเจอก่อนให้ป้าหิมไปแหมตีหนึ่ง ตอนนี้ฮะก็
เลย
ใน mission ก่อนนะ mission ขอยืนที่สูงก่อน โอเคตัวมา
เอ้ยกดผิดกดผิด มันกดซูมแล้ววิ่ง กด เฮ้ยตกมาตายเอ้ยบ่ใช่โอ้ย
ลาลากูตายแหงแล้ว
โดดเหยียบไปสองที
เอ้ยคาตาดมินี่เหรอคาตาดมินี่
เอาเหรอ
ได้ยัง
เอาเก็บมาหัว
มาตัวมาหาแล้วหาแล้วตัวมา
มาขึ้น
ตามมาครับตึกชาย โอเคระยะสองเมตร นี่
ผมไม่ใช่ ไม่เห็นครับ
เอากินเก็บไปแล้ว
หัวหัวหัว
อ่ะกินเปลี่ยนเปลี่ยนด่านเปลี่ยนด่าน
ไม่รู้
รีเซ็ตตัวเลย
เอารีตัวได้เลยโอ้โหนกเกมเนี่ยนี่รีตัวได้
เอาแมปอังก็
แมปไหนดีเอาแองน่ะ
แมปเกิด แมปเกิดล่างสุดเอา
คัตตาดคัตแองอ่ะ คัตตาดแฟกเออเอ้ย อะไรอย่างวะ
ด้านไหนอันที่
อะไรเป็นที่อ่ะ
อันที่ยังอันที่ยัง
อันนี้สามน้ำจากข้างบนลงล่าง
อันที่สามอันที่สามเหรอ
เออคัตตาคัตตาดแฟซิลิตี้อ่ะ
อ๋อตอน bad ending นี่หว่าไปเข้าไปเลย คิงระวังคิงระวังสเลนก่อนเลยกัน เออมาถึงอาหาร
กดเพย์
อาหารคาตาเต็ม
กดเพเยอร์อะไรเนี่ย กดอะไรอย่างในในโรงงาน
เออ bad ending อ่ะตอน bad ending อ่ะของไอโนโนของไอเครื่องดูดฝุ่นที่มันโดนที่มันนอนเหี้ยที่เหรอ
ฮะ
ภาพมาโหลดเป็นลิ้นน้ำมันเลยว่ะ แต่มาหาอยู่ข้างล่าง
กำลังวิ่งไปหาอยู่
คิงโดดลงมาเลย คิงโดดลงมาเลย นี่เออ มาตัวฮามาหาละนี่
กูเริ่มเลยแบบเกิดมาปุ๊บกูเห็นชื่อมึงเลยมาเจอ
นี่ อ๋อ
มาเจอ
เอาคิงเก็บไปแล้วโอเค
จิ๊บหายมึงได้ทำงานอย่างเงี้ยแบบเนี้ย
พามา นี่หันก็ หันก็ไอเนี่ย
อ๋อ อีห่าเนี่ย
ติดบันได อ้อมกัน มา
เก็บไป ถ้าเหลือสิบสี่ยอน
ห้าเหลี่ยมสิบสาม ตัวให้มา
เฮ้ยด่านนี้พอเล่นได้อยู่แบบพอต้องใช้ night vision
อ่ะ คิดจะเอาก็ไอ้แต้มคิวเลอะอย่างก็ Slendy สิบตัวคิงเอาไว้ก็
ว้าว ตายไอ้เหี้ย
แค่โดไอ้เหี้ยตึงสิบตัวมึงแจ๊ชาโดทุกอันเลย
ทำไมมันอันนี้มันดีอ่ะตอนนั้น
มันดีสุดละ
มันตัวอื่นที่สุดอ่ะ
ตัวทำมา ตัวอื่นขี้ตูดไม่ยังตีกับแจ๊ มา นี่ หันย่อ
อีช้ามันให้บอกตัวเก่งนะ
ต่อไปนี่ตัว นี่ แม่งอยู่ใกล้เลย เออ
มันชอบมาซุกระหว่างไว้ในบ้านวะ
ให้กับหัวกันเกมจริงมันจะอี เอ้ย
เกมจริงมีขั้นตอนที่เก็บเลย
เออมีอะแฮมหนักกว่าเดิมแฮมอ่ะ แถมมึงต้องหนีไอ้ Slendy มาในนี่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  อันนี้คือจำลองเกมจริงนะแจม
อ๋อ
ถ้าคิดเล่นเกมจริงคิมีห้อยอ่ะเล่นแย่ครับพวกเขาเถอะ
มันเรื่องใช่ไหม
เนื้อเรื่อง story ยาวไปสิบชั่วโมงเบื่อใจละ สองสามชั่วโมงไปได้
โอ้ย มึงอย่าใช้คำว่าบัไดดิ
ขึ้นมา ต่อไปก็ตามผมมาได้เลยครับผม
ตามอยู่ครับ
โอเคครับผู้ติดตามตามผมมา
พี่จีเกมเนี่ยพี่จีเกมไปได้พิธีกร
นี่ไงครับผม นี่ครับนี่ครับนี่เห็นก็ครับไอ้ตาบอด
เก็บแล้ว
ต่อไปก็ตามผมมาได้เลยครับนี่มี Slend ก็โอเคมามี Slendy นี่ โคตรเนียนอ่ะ
อ๋อนี่เนาะ
โคตรเนียนเลยครับผม
มัน double jump ได้ไหมวะเนี่ย
ถ้าได้มันก็โกงเกินไป โดดปีนขึ้นโอ้ปวดเท้าไข่เอาไว้นี่วะ นี่ ได้ยัง
เชื่อไปได้ละ
ต่อไป จุดต่อไปมันมี Slendy มึงโอเคมันมีเถอะ ถ้ามีมึงรีบโล่หนีเลยแต้ม แล้วก็ตัวฮามาแต้ม
เดี๋ยว
ปูนแฮมปูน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  นู่น ฮันเหรอ
มูลค่า
แต่ก่อนมีที่หนึ่งที่ง่ายสุดละที่เนี่ยง่ายสุดละ
ไปยังไงวะ
อันนี้มีในนี่มีในเนี่ย
กระโดดลงมาเลย
ในบ่อน้ำนี่มีแน่เต็ม ขี่โดดลงไปขี่ก็ได้แล้ว
แป๊บ
ขี่โดดลงบ่อน้ำเลย
เยอะ
บ่อน้ำอ่ะ
ไหนบ่อน้ำเนี่ยวะ
น่ะซ้ายอ่ะเออโดดเข้าไปเลยตายฮะ ขี่ลงไปขี่ขี่ไปสเลน้
ไอ
ขี่เลยไป Slendy ไปเลย ไอ้แค่รั่วเหมือนกันนะคิงเป็น Slendy ไปได้ปะ หายืนเนี่ยหาหันจอหา
ตาย
นี่หันก่อนเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยว ก็ได้คิงมา
โอ้โหวิ่งใหม่
ก็ได้คิงมาใครก็ได้มึงเป็น killer killer อย่างวะสเลน เออไอ้บัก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 เป็นบักบักเจอบักกูเจอบัก หันก็คิงโดดคิงโดดบนน้ำหอบเลย
โอ้โหเออไม่ได้ยำสียำยำขนาดนั้น
เออหาเนี่ยมีเนี่ย มันมีเนี่ย มันได้ก็มีเนี่ยบันไดก็มีนี่มาหันกะ เออคูณสองอาแต้ม Slendy มันหนึ่งตัวแล้ว แต้ม ฟังกันนะตอนนี้มันมี Slendy หนึ่งตัวเข้ามาใน map
เออ
ถ้าคิงเจอมันคิง
โดนเรียนตอนนี้
คิงกระโดดถีบเลย และคิงเกิดใหม่ทันที
ตายอ่ะ เกิดมายี่สิบใครเลยทีเดียวอ่ะ
มา คิงหลักวางนั่นกันนั่นคิงเจอ ไอตัวอย่างก็ดิฟซี่ล่างถือเลยคิง ล่นมาตานอ่ะ
เดี๋ยวนั้นแล้วมันเดี๋ยวนั้นแล้ว killer มันตัวเหี้ยมา
มันมาให้ดู คิงต้องเจอคนเดียว เออหาต้อง
อืมไม่อยากเจอ
เดี๋ยวจะหาซูมไปส่องระยะไกล
ลองลองส่องดูดิ
มันจะส่องดีมึงเดิน
ลงไปลงมาไม่มองเห็นว่ากดกด night vision หันหลังมาโอ้โหยืนอยู่
อยู่ไหนวะ โอ้ดิเชียดโอ้ my god เลยโอ้ my god ไอเต็ม รีบสิ
อ๋อไอ้แห้งนั่นน่ะ
เออไอแห้งอ่ะ
กูบอกมาหาเนื้อตะเกียบนั้นได้
<laughs> อ่ะหอแล้ว นี่ครับเอามาถ่ายสาร
สัตว์มองเห็นได้ไงวะ
แอม ถ้าจะถ่ายสารคดีนะ
เออสารคดีสลินีครับเอ๊ะสลินสลินลูก
อืมตอนนี้เรา
อ้าวนั่นหายวะ
มันหายไปไหนวะมันก็มันก็ไม่ได้ออก
อ๋อนู่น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 
หน่อยครับหน่อย
บินไปตะเกียบอยู่นู่น
มาใจมันสปอนตอนแน่ฮะนะนะครับนั่นคือเอ่อไม่
นี่ นั่นน่ะมันยืนตัวอยู่นั่นน่ะ
ไม่ใช่ดิฟซี่ดิไอ้ส้มไอ้ส้มมันคือไอ้ส้มเต็มชื่อไปแล้วอะ นั่นครับนั่นคือ Slendy ตัวหนึ่งนะครับที่ยืน
นี่มันจะบอก
เอ เอฟ เค ครับที่มันกำลังเดินหนีครับ
เดินไปแล้วเดินไปแล้วเดินไปแล้ว
และมันก็และมันกำลังมาหาเรา
เดินไปไหนวะเนี่ย
มาหาเรานะครับ
ฮะเดี๋ยว
เออมันจะมีคนแรกมึงเฮาแน่นอนไอ้นะไอเออาร์น่ะ เฮ้ยนั่นดีมันแหลกไปแล้ว
เออาก็เจ็ดเหรอ เออาก็เจ็ดป่ะ
ปัจจัยมันจะเอาปืนมันยิงมันไง
เออ
ตอนนี้มันก็ไม่มาหาเรานะครับ
ไม่หน่อยวะ
ตอนนี้เค วัน ดับเบิลยู วัน อาจจะลากมาหาเรานะครับ เชื่อกูเปล่า
จีวีเหรอ
เออกิวี่ โอเคมันก็ลากขึ้นเปื่อนเก่า ถ้ามันมาระยะใกล้คิงรีบโดดข้ามหัวมาเลย
โอ้ยคิงอ่ะตัวสูงมันเปลี่ยนมันเป็นไอ้ปูมันยังไง